เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ Joker ภาพยนตร์ Joker ในปี สองพันสิบเก้า เรื่องราวของอาร์เธอร์เฟล็กนักแสดงตัวตลกผู้มีชีวิตที่แสนลำบากในเมืองกอตแทมด้วยความไม่สบายทางด้านจิตใจบางอย่างและสิ่งแวดล้อมที่เขาได้พบเจอมันทำให้เขากลายเป็นวายร้ายที่หลายๆคนหวาดกลัว Joker และหนังเรื่องนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากถึง สามสิบ จุด ในฉากแรกสุดเราจะเห็นอาร์เธอร์กำลังแต่งหน้าเขาพยายามฉีกปากให้ยิ้มทั้งที่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าหรือเมื่อหัวหน้างานเรียกอาร์เธอร์ไปตำหนิโดยไม่ฟังที่เขาอธิบายใดๆเราจะเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าขัดกับใบหน้าที่พยายามฉีกยิ้มในแง่บวกการยิ้มสามารถลดความตึงเครียดของสถานการณ์การพยายามยิ้มในเบื้องต้นนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะส่งผลเชิงบวกในแง่ลบการฝืนยิ้มหากทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่จัดการกับปัญหาที่แท้จริงให้ดีสิ่งนี้อาจทำให้เกิดภาวะเก็บกดทางอารมณ์และอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตได้เมื่อติดตามชีวิตของอาร์เธอร์ไปเรื่อยๆเราจะพบว่าที่มาของรูปแบบการยิ้มรับนี้ของเขาอาจมาจากหลายๆส่วนแต่ที่เด่นชัดที่เราสังเกตได้ก็คือรูปแบบการเลี้ยงดูโดยแม่ของอาร์เธอร์มักจะบอกเขาอยู่เสมอว่า
ให้ยิ้มไว้ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง
แม้แต่ชื่อเรียกแม่ยังเรียกอาร์เธอร์เล่นๆตลอดว่าแฮปปี้นอกจากการเลี้ยงดูแล้วพฤติกรรมแสร้งยิ้มของอาร์เธอร์นี้ก็อาจเกี่ยวกับทัศนคติส่วนตัวของเขาเองในบันทึกของอาร์เธอร์มีประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งว่าสิ่งที่แย่ที่สุดของการเจ็บป่วยทางจิตก็คือผู้คนมักคาดหวังว่าคุณจะทำตัวราวกับคุณไม่ได้เป็นอะไรประโยคนี้ของอาร์เธอร์สามารถตีความได้สองแบบแบบแรกมันสะท้อนภาพสังคมรอบกายของอาร์เธอร์โลกที่อาร์เธอร์อยู่นั้นเกิดขึ้นในยุคปี แปดสิบ หรือเมื่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาณตอนนั้นการตีตราทางสังคมต่อผู้ป่วยจิตเวชยังรุนแรงสวนทางกับการตระหนักรู้ในโรคทางจิตที่ต่ำเตี้ย
พูดถึงแม่ของผมอย่างนั้นได้ไง
เธอเป็นบ้า
คำว่าคนบ้ายังเป็นคำที่ใช้เพื่อเรียกผู้ที่ไปหาจิตแพทย์นั่นแปลว่าการยอมรับหรือเข้าใจจากนายจ้างก็อาจไม่ได้ดีเท่ายุคปัจจุบันการตีความแบบที่สองประโยคนี้ของอาร์เธอร์อาจเป็นการสะท้อนทัศนคติของเขาเองหมายความว่าบางทีสังคมรอบกายของเขาอาจไม่ได้แย่มีปรากฏการณ์หนึ่งที่หลายท่านอาจจะเริ่มคุ้นชินนั่นคือ smiling depression เป็นภาวะทางจิตเวชที่ผู้ป่วยอาจดูภายนอกเหมือนมีความสุขหรือไม่มีปัญหาใดๆแต่แท้จริงแล้วเขากำลังเผชิญกับความรู้สึกซึมเศร้าอย่างรุนแรงโดยเรามักพบภาวะนี้ในเพศชายมากกว่าเพศหญิงสาเหตุอาจเนื่องมาจากผู้ชายมักถูกสังคมคาดหวังว่าจะต้องเข้มแข็งหรือไม่แสดงความอ่อนแอออกมา อาการแรกๆของอาร์เธอร์ที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือเขาจะหัวเราะออกมาอย่างไม่ตั้งใจโดยไม่สามารถห้ามหรือสั่งให้หยุดได้ซึ่งมักจะเกิดเมื่อเขามีเรื่องกดดันทางจิตใจภาวะนี้มีชื่อว่า pseudobulbar affect มันคือความผิดปกติของระบบประสาทอย่างหนึ่งสาเหตุมักเกิดจากความเสียหายหรือความผิดปกติของเนื้อสมอง การที่อาเธอร์หัวเราะออกมาเมื่อมีเรื่องเครียดหรือเสียใจแทนที่จะร้องไห้หรือทำหน้าเศร้า นอกจากจะสื่อถึงความผิดปกติหรือตัวโรคแล้ว มันยังเป็นสัญลักษณ์ที่ล้อไปกับธีมหลักของ Joker นั่นก็คือการหัวเราะทั้งที่น้ำตาตกใน นี่คือหนึ่งในความฉลาดและความลึกล้ำอย่างมากของการเขียนบท ทุกครั้งเมื่ออาเธอร์เดินกลับบ้าน เราจะเห็นภาพบันไดที่ทอดสูงขึ้นไปสุดตา เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความทุกข์ยากของชีวิตที่ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้ และไม่มีวันสิ้นสุดท่าทางการเดินที่อ่อนล้าสื่อให้รู้ถึงความซึมเศร้าไร้พลัง แต่ละก้าวอันเชื่องช้าคือความพยายามในการผ่านชีวิตไปให้ได้ในแต่ละวัน สิ่งที่ชัดเจนมากๆในช่วงครึ่งแรกของหนังก็คือการเป็นผู้ถูกกระทำอย่างซ้ำๆของอาเธอร์ จากงานวิจัยพบว่าการตกเป็นเหยื่อการถูกบูลลี่ซ้ำๆสามารถทำให้ผู้ถูกกระทำจิตใจย่ำแย่นำไปสู่ความรู้สึกไร้ค่าเหงาและโดดเดี่ยว นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่น่าสนใจพบว่าเหยื่อของการบูลลี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นผู้บูลลี่ซะเองและนี่อาจเป็นหนึ่งตะกอนต้นกำเนิดของ Joker ก็เป็นได้ นอกจากการถูกบูลลี่ เมืองก็อตแทมยังเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและกองขยะรัฐต้องประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขเพราะมีขยะกองเป็นภูเขาเดินไปที่ไหนก็มีแต่ขยะงานวิจัยพบว่าการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีขยะสะสมมากมองเห็นหรือได้กลิ่นขยะอย่างต่อเนื่องมีความสัมพันธ์อย่างชัดเจนกับความรู้สึกไร้พลังและเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมืองก็อตแทมยังประสบกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม คนรวยและคนจนมีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมาก ฉากหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของชนชั้นอย่างชัดเจน คือฉากที่อาเธอร์ก้มลงไปที่อ่างล้างมือในโรงหนัง ก่อนภาพจะตัดมาที่อีกฉากที่เขากลับมาที่บ้าน ถ้ามีคำถามว่าระหว่างคนรวยและคนจนใครมีโอกาสไม่สบายทางจิตใจมากกว่ากัน จากสถิติพบว่าผู้ที่มีฐานะยากจนจะมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาสุขภาพจิตมากกว่าผู้ที่มีฐานะร่ำรวย โดยมักสัมพันธ์กับการขาดแคลนปัจจัยในการดำเนินชีวิตสิ่งแวดล้อมและการต้องเผชิญกับความรุนแรงที่มากกว่าคนรวย สำหรับผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งแล้วแค่สู้กับตัวโรคก็ลำบากมากแล้วแต่อาเธอร์ยังต้องมาพบกับวิกฤตที่หนักขึ้นไปอีกนั่นคือนโยบายการตัดงบประมาณทางสุขภาพมันส่งผลให้ทั้งยาจิตเวชและระบบการให้คำปรึกษาที่เขาเคยได้รับมาตลอดถูกตัดออกไปในทางการแพทย์แล้วโรคทางจิตเวชหลายชนิดแม้ว่าอาการจะสงบแต่ก็ยังไม่ได้แปลว่าหายสนิทผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังคงต้องการกินยาอย่างต่อเนื่องโดยมีจุดประสงค์สองอย่างคือ หนึ่ง เพื่อทำให้อาการสงบและ สอง เพื่อป้องกันไม่ให้โรคกำเริบ อาเธอร์ได้รับปืนจากแรนดัลเพื่อนร่วมงานของเขาโดยบอกว่าให้อาเธอร์เก็บไว้ป้องกันตัวเองและนี่ก็เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของอาเธอร์ปืนไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้นแต่มันยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการป้องกันทางจิตวิทยาสำหรับอาเธอร์อีกด้วยเหตุการณ์ยิงชายสามคนบนรถไฟใต้ดินนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาเธอร์พอเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังและอำนาจในการควบคุมและมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงบุคลิกของอาเธอร์จากเหยื่อให้กลายมาเป็นผู้ล่าจากข้อมูลสถิติพบว่าการมีปืนในสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวจะเพิ่มความเสี่ยงของการฆาตกรรมถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ การเข้าถึงอาวุธปืนเพิ่มความเสี่ยงของการฆ่าตัวตายสำเร็จถึงสามเท่า เพนนีเฟล็กแม่ของอาเธอร์ เธอมักบอกกับอาเธอร์ว่าเธอเคยทำงานที่บ้านเวนเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แม่บอกว่าอาเธอร์คือลูกชายที่เกิดจากความรักของแม่กับโทมัสเวน หลังไปพบโทมัสเวนที่โรงหนัง อาเธอร์ได้รู้ความจริงสุดช็อกว่าแม่ของเขาไม่สบายทางจิต เธอจิตหลอนไปฝ่ายเดียว และรุนแรงจนเคยได้ admit ในโรงพยาบาล และเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่เป็นเด็กที่แม่รับมาเลี้ยง เรื่องนี้ทำให้อาเธอร์โกรธโทมัสเวนอย่างมากที่พูดใส่ร้ายแม่ของเขาเขากลับมาที่ห้องแล้วเข้าไปอยู่ในตู้เย็น ฉากนี้เป็นฉากที่มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์อย่างมาก การเข้าไปอยู่ในตู้เย็นสื่อถึงการพยายามหนีจากโลกความเป็นจริงที่โหดร้าย และการถอยกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่แห่งความปลอดภัย เราจะพบว่าหลายๆฉากของ Joker มีการใช้เลนส์ที่มีโฟกัสตื้นทำให้ภาพของอาเธอร์ลอยเด่นออกจากสิ่งแวดล้อม เทคนิคนี้มีผลทางจิตวิทยาต่อผู้ชมทำให้เรารู้สึกว่าอาเธอร์ดูแปลกแยกและแตกต่าง นอกจากนั้นพื้นหลังที่ละลายยังอาจสะท้อนถึงสภาพจิตใจของอาเธอร์ว่าเขามักโฟกัสแค่ในโลกภายในจิตใจในระยะแคบๆของตนเองเท่านั้น ขณะที่โลกภายนอกก็ค่อยๆเลือนหายไปจนไม่มีความสำคัญ เพื่อเป็นการค้นหาความจริง อาเธอร์จึงไปที่โรงพยาบาล และมันทำให้เขาได้ข้อมูลประวัติของแม่ เพนนีเฟล็กแม่ของเขาได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อาการของเธอได้แก่ หนึ่ง จิตหลอน สอง บุคลิกภาพแปรปรวนชนิดหลงตนเอง และ สาม มีคดีเป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพของลูกชาย หลังจากที่อาเธอร์วิ่งราวแฟ้มประวัติของแม่มาเปิดอ่าน ที่ฉากนี้ในหนังไม่ได้มีคำบรรยายอะไรไว้ แต่เมื่อหมอพยายามซูมเข้าไปที่ข้อความทั้งหมดมันทำให้เราได้ข้อมูลอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับแม่ซึ่งจุดนี้หมอจะขึ้นโชว์เป็นเทคไว้เผื่อท่านใดที่สนใจก็สามารถกดหยุดอ่านได้นะครับ อาเธอร์ยังได้รู้ว่าเขาเคยถูกเพื่อนชายของแม่ทำร้ายร่างกาย หลังอ่านข้อความนี้จบอาเธอร์หัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหมือนคนเสียสติ แต่อย่างที่เรารู้กันนี่ไม่ใช่การหัวเราะจากความสุข ตรงกันข้ามเขากำลังเสียใจและสับสนอย่างรุนแรง ภาพที่อาเธอร์หัวเราะร้องไห้และกอดแฟ้มประวัติแม่เอาไว้ เป็นหนึ่งในฉากที่หมอดูแล้วสะเทือนใจไม่น้อย จริงๆแล้วอาเธอร์คือหนึ่งในวายร้ายที่น่าสงสารที่สุด อาเธอร์บอกกับนักบำบัดของเขาว่า
ในหัวของผมมีแต่ความคิดด้านลบ นี่ผมรู้สึกไปเอง หรือว่าโลกข้างนอกมันบ้ากว่าเดิม
คำพูดของอาเธอร์นี้อาจตีความได้สองแบบ กรณีที่หนึ่งโลกข้างนอกมันบ้ากว่าเดิมจริงๆ หรือกรณีที่สองมันอาจเป็นเพียงมุมมองที่ติดลบของอาเธอร์ ซึ่งเกิดจากความไม่สบายทางจิตใจ จนทำให้เขามองว่าสังคมรอบกายนั้นย่ำแย่ ทั้งที่จริงมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ความคิดด้านลบคือหนึ่งในความน่ากลัวของภาวะซึมเศร้า มันทำให้มุมมองและทัศนวิสัยของความคิดติดลบหรือแย่กว่าความเป็นจริงมากๆเช่นหลายครั้งผู้ป่วยซึมเศร้าก็อาจรู้สึกว่าตนเองโดดเดี่ยวไร้ตัวตนเหมือนไม่มีใคร ทั้งๆที่ความจริงเขาอาจจะมีคนห่วงใยอยู่รอบกายมากมายก็เป็นได้ อาเธอร์ยังบอกกับแม่ของเขาว่า
ผมไม่เคยรู้จักความสุข แม้แต่นาทีเดียวในชีวิตเฮงซวยของผม
การไม่สามารถมีความสุขหรือที่เรียกเล่นๆว่าภาวะสิ้นยินดี คือภาวะที่ผู้ป่วยสูญเสียความสุขจากกิจกรรมที่เคยทำและมีความสุขเป็นหนึ่งในอาการที่เป็นแก่นหลักของโรคซึมเศร้า มีหลายครั้งที่อาเธอร์พยายามมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่เหมือนว่าเขาจะถูกปฏิเสธหรือเฉยเมยกลับมา
ผมรู้สึกมาระยะหนึ่งแล้ว มันเหมือนไม่มีใครเห็นผมเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีตัวตนไหม
คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงการมีความรู้สึกว่างเปล่า ความรู้สึกว่างเปล่าที่พบในผู้ป่วยจิตเวชสามารถแบ่งคร่าวๆได้เป็นสองแบบ แบบแรกเรียกว่าอารมณ์ว่างเปล่า พบได้บ่อยมากในผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า เป็นความด้านชาทางอารมณ์ที่ผู้ป่วยรู้สึกเหมือนตนเองถูกตัดขาดจากสิ่งแวดล้อมและแม้แต่จิตใจของตนเอง ความว่างเปล่าแบบที่สองจะมีความลึกและซับซ้อนกว่าแบบแรก เพราะมันเป็นความว่างเปล่าของตัวตนและอัตลักษณ์ซึ่งพบได้บ่อยในบุคลิกภาพผิดปกติบางชนิด ซึ่งในส่วนของอาเธอร์นั้นความเห็นของหมอเขาน่าจะมีความรู้สึกว่างเปล่าทั้งสองแบบ โดยอาจเด่นที่แบบที่สองมากกว่าแบบแรก หลังถูกไล่ออกดูเหมือนรูปแบบอารมณ์ของอาเธอร์จะเริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มมีอารมณ์วู่วามคุกรุ่นได้ง่าย ทำลายข้าวของ มีท่าทีหุนหันพลันแล่นโผงผางและมั่นใจมากขึ้น บางครั้งเขาอารมณ์ดีผิดปกติ มีการเต้นฉลองอย่างรื่นเริง มีความกล้าได้กล้าเสีย และพูดมากขึ้นกว่าเดิม กลุ่มอาการนี้ของอาเธอร์เรียกว่ากลุ่มอาการแมเนีย คือภาวะที่อารมณ์มีความผันผวนอย่างมาก โดยมีได้ทั้งอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว หรืออารมณ์ที่ดีเกินปกติ ในฉากที่อาเธอร์ลาออกจากงาน ก่อนจากไปเขาได้ขีดฆ่าคำขวัญของที่ทำงาน จากอย่าลืมยิ้ม ขีดคำว่าลืมออกทำให้ได้ประโยคใหม่ว่าอย่ายิ้ม นี่คือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการเริ่มปฏิเสธบรรทัดฐานของสังคมจากแต่เดิมที่เขาเชื่อในเรื่องของการยิ้มเพื่อรับกับความยากลำบาก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มสิ้นหวังกับการอยู่ในบริบทของสังคม อาเธอร์มีพฤติกรรมสะกดรอยตาม เขาแอบติดตามสาวข้างห้องไปยังที่ต่างๆ รวมทั้งแอบเข้าไปในห้องของเธอ และยังติดตามโทมัสเวนที่เขาเชื่อว่าเป็นพ่อไปทั้งที่บ้านและที่โรงหนัง จากสถิติพบว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สะกดรอยตามมักจะเป็นผู้ชาย ในขณะที่เหยื่อมักจะเป็นเพศหญิง และประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่สะกดรอยมักมีความไม่สบายทางจิตซ่อนอยู่ หลังฆ่าชายสามคนบนรถไฟ อาเธอร์วิ่งหนีไม่คิดชีวิตจนมาถึงห้องน้ำแห่งหนึ่ง ณ จุดนี้เราจะเห็นเขาเริ่มร่ายรำโดยท่าทางและการเคลื่อนไหวที่ต่างออกไปจากที่เคยเป็น มันเป็นการเคลื่อนไหวที่มีเสน่ห์แต่ก็น่ากลัวแบบแปลกๆ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เกิดการปลดล็อกบางอย่างในจิตใจของอาเธอร์ ปรากฏการณ์ทางจิตนี้มีชื่อเรียกว่าภาวะหลุด เป็นกระบวนการที่จิตใจถูกตัดขาดจากความคิดความรู้สึกและตัวตนชั่วคราว มักเกิดเมื่อคนเราต้องพบกับความเจ็บปวดหรืออารมณ์ที่รุนแรงในกรณีของอาเธอร์หลังจากก่อเหตุฆาตกรรมรุนแรง การเต้นรำนี้จึงเป็นเหมือนการพยายามแยกจิตใจออกห่างจากความน่ากลัวของการกระทำเพื่อหนีจากโลกของความเป็นจริง มีความเป็นไปได้สูงว่า Joker ในตัวของอาเธอร์จะถูกปลุกขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้ ในฉากแรกๆที่อาเธอร์ได้พบกับหญิงสาวข้างห้อง เธอและลูกมองเขาด้วยสายตาที่หวาดกลัว แต่อยู่ดีๆ วันต่อมาทั้งอาเธอร์และสาวข้างห้องก็ได้จูบกัน ได้ออกเดทกันในร้านอาหาร หญิงสาวติดตามอาเธอร์ไปหลายๆที่ และมักพูดให้กำลังใจเขา แต่ในฉากตอนท้ายเมื่ออาเธอร์เข้าไปในห้องของหญิงสาว เมื่อเธอเห็นเขาเธอก็ตกใจมากและบอกเขาว่าเขาเข้าห้องผิด เป็นที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดหญิงสาวเป็นเพียงอาการทางจิตของอาเธอร์เธอและเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันเลย และถ้าสังเกตให้ดี ฉากไหนที่หญิงสาวปรากฏตัว ฉากนั้นมักจะมีแสงไฟสีเขียวเป็นองค์ประกอบเสมอ สื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆ มันไม่ใช่ความจริง และเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของอาเธอร์เท่านั้น หญิงสาวแท้จริงแล้วเป็นเพียงอาการประสาทหลอนและหลงผิด สื่อให้รู้ว่าโครงสร้างทางจิตใจของอาเธอร์มีความเสียหายอย่างรุนแรง จนการรับรู้ความเป็นจริงเสียหรือบกพร่องไป ในแง่ของจิตวิทยาการมีอยู่ของหญิงสาว คือกลไกทางจิตชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแฟนตาซี เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของการเติมเต็มความปรารถนาที่อาเธอร์ไขว่คว้ามาตลอดแต่เขาหามันไม่ได้ในโลกของความเป็นจริง เราจะเห็นว่ามีหลายๆฉากที่กล้องมักจะซูมเจาะเข้าไปที่ใบหน้าของอาเธอร์มากกว่าปกติ ในทางจิตวิทยาแล้วเทคนิคการถ่ายภาพแบบนี้อาจมีผลทำให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกใกล้ชิด หรือทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้น และอาจเกิดความรู้สึกคล้อยตามไปกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ของตัวละครมากขึ้นก็ได้ นอกจากอาการทางจิตต่างๆที่เล่ามา สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสังเกตได้อย่างชัดเจนในตัวอาเธอร์ก็คือการไม่รู้จักความผิดบาป อาเธอร์พูดถึงเรื่องที่เขาฆ่าชายสามคนว่า
ครั้งล่าสุดผมสาดอารมณ์ใส่คนบางคน ผมนึกว่าผมจะรู้สึกผิดแต่มันก็ไม่เลยนะ
หรือเมื่อเพื่อนสองคนมาเยี่ยมเขาถึงห้องหลังทราบข่าวการตายของแม่ เพื่อนถามเขาว่าทำไมต้องแต่งหน้า อาเธอร์บอกไปว่า
แม่ฉันตายก็เลยฉลอง
จะเห็นว่าเขาพูดถึงเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆ ด้วยสีหน้าและแววตาที่แทบไม่สะทกสะท้านหรือแสดงความรู้สึกผิดใดๆ บ่งบอกถึงความบกพร่องทางศีลธรรมอย่างรุนแรง มักเป็นอาการเด่นของผู้ป่วยในกลุ่มความผิดปกติของบุคลิกภาพชนิดต่อต้านสังคม หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าไซโคพาธซึ่งเป็นภาวะที่มีลักษณะเฉพาะคือการขาดความเห็นอกเห็นใจ หุนหันพลันแล่น และไม่สนใจสวัสดิภาพของผู้อื่น นับเป็นบุคลิกภาพผิดปกติที่น่ากลัวมากๆชนิดหนึ่ง หลังรู้ความจริงว่าเขาเป็นลูกเลี้ยงของแม่ และแม่เคยปล่อยให้เขาถูกทำร้ายตอนเด็ก ความจริงที่พุ่งกระทบอาเธอร์ในครั้งนี้หนักหน่วงและรุนแรงสำหรับเขามากๆ แววตาของอาเธอร์เปลี่ยนไป เขาเรียกชื่อเธอโดยไม่มีคำนำหน้า
เฮ้ เพนนี เพนนีเฟล็ก
การที่เขาเรียกแม่ด้วยชื่อเฉยๆ นี่คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนถึงการตัดความสัมพันธ์ ความจริงที่เข้าปะทะอาเธอร์หนักหน่วงอย่างไร ในความเห็นของหมอ ความจริงที่อาเธอร์ได้รับในครั้งนี้ไม่ได้มีความโหดร้ายหรือรุนแรงในตัวของมันเองมากนักแต่ด้วยโครงสร้างทางจิตที่เปราะบางมากๆอยู่แต่เดิม เพิ่มเติมคือการขาดยา เมื่อพบกับข้อมูลที่มีความย้อนแย้งอย่างมากกับชุดความเชื่อเดิม สิ่งนี้จึงทำให้เกิดการพังทลายของตัวตน ตามมาด้วยความรู้สึกถูกทรยศหักหลัง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมในที่สุด หลังการตายของแม่เราจะเห็นอาเธอร์อาบน้ำและเต้นอย่างสนุกสนานเขากำลังย้อมผมด้วยสีเขียว สีเขียวในด้านบวกสื่อถึงการเติบโต การเริ่มต้นใหม่ และความสงบ แต่ในด้านลบนั้นสีเขียวสื่อถึงความเจ็บป่วย การเสื่อมถอย พิษร้าย และความบ้าคลั่ง Joker เป็นรูปแบบของความบิดเบี้ยวของจิตใจและตัวตน นับเป็นตัวตนอีกด้าน ซึ่งเกิดจากการพังทลายทางจิตใจของอาเธอร์แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของสังคม Joker โอบรับความวุ่นวายและความรุนแรงเข้ามา กลายเป็นตัวตนใหม่ที่เต็มไปด้วยแรงขับของสัญชาตญาณดิบ ซึ่งแสดงออกมาในรูปแบบเฉพาะของบุคลิกภาพ เป็นรูปแบบบุคลิกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอาเธอร์คนเดิม Joker มีบุคลิกที่ดูเจ้าเล่ห์ซับซ้อนยากจะหยั่งถึง เขาเอาตนเองเป็นศูนย์กลางแบบสุดโต่ง มีการตอบสนองทางคำพูดและร่างกายที่ว่องไวมากขึ้น Joker มีอารมณ์ที่ผันผวนทั้งครื้นเครงและเกรี้ยวกราด ดูเหมือนเขาจะอยู่ในสภาวะที่จิตใจด้านชา ไม่เจ็บปวดหรือซึมเศร้า ขณะเดียวกันก็ไร้ซึ่งความเมตตาหรือรู้ผิดชอบชั่วดี Joker ยังเป็นสัญลักษณ์แบบไม่ตั้งใจของการปฏิเสธบรรทัดฐานและความคาดหวังของสังคม เป็นตัวแทนของความวุ่นวาย ความเป็นอิสระ และความรุนแรงสรุปแล้วอาเธอร์ไม่สบายทางจิตด้วยโรคอะไร การวินิจฉัยความผิดปกติทางอารมณ์และอาการทางจิตที่สัมพันธ์กับความผิดปกติในเนื้อสมอง การมีอาการหัวเราะที่ควบคุมไม่ได้สื่อให้รู้ธรรมชาติของความผิดปกติของอาเธอร์ว่ามาจากรอยโรคในเนื้อสมอง ซึ่งหากรอยโรคนี้เกิดกับสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ ความคิดและพฤติกรรม การมีความแปรปรวนของอารมณ์ รวมทั้งความผิดปกติในกลุ่มโรคจิตต่างๆ ก็ย่อมสามารถเกิดขึ้นได้เราจะรักษาอาเธอร์ได้อย่างไร ณ จุดที่อาเธอร์กลับเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลอีกครั้ง ถ้าหมอเป็นแพทย์ผู้ดูแลอาเธอร์ สิ่งที่หมอจะทำได้แก่ หนึ่ง restart ยาจิตเวช ไม่ว่าจะเป็นยาต้านโรคจิต ยาปรับสภาพอารมณ์ หรือยาต้านเศร้า การกลับมาให้ยาอีกครั้งนับเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในกรณีของอาเธอร์ เพื่อลดความวุ่นวายก้าวร้าว และเพื่อดึงกรอบของการรับรู้ความเป็นจริงให้กลับมา สอง ทำจิตบำบัดโดยเฉพาะการฝึกการจัดการอารมณ์โกรธและความเครียดในชีวิตและ สาม การช่วยเหลือทางสังคม โดยเฉพาะการฟื้นฟูและจัดหาอาชีพ วิเคราะห์ฉากจบ หลังการตายของเมอรี่แฟรงคลินกลางรายการ อาเธอร์ถูกจับ แต่ก็มีกลุ่มผู้ประท้วงในหน้ากากมาช่วยเขาไว้ ฉากตัดมาที่โรงพยาบาล อาเธอร์นั่งคุยกับคุณหมอ เขากำลังหัวเราะคนเดียวอย่างไม่มีเหตุผล และไม่นานเราก็เห็นอาเธอร์เดินออกไป โดยรอยเท้าที่เปื้อนเลือดฉากนี้สามารถตีความได้หลายทาง มันอาจสื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องอาจเป็นแค่เรื่องราวในความคิดของอาเธอร์ที่ป่วยทางจิตอยู่ในโรงพยาบาลนี้ หรือมันอาจหมายถึงหลังเหตุการณ์ที่รายการของเมอรี่อาเธอร์ถูกจับแล้วนำส่งที่โรงพยาบาลก็เป็นได้ แต่ถึงแม้เรื่องราวจริงๆจะเป็นอย่างไร หมอมองว่ายังไงก็ตามณจุดนี้ Joker ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เพราะอย่างที่สรุปไว้ว่า Joker คือรูปแบบสภาวะทางจิตและพฤติกรรม คือความปั่นป่วน วุ่นวาย และโกลาหล มันคือผลลัพธ์ที่ซับซ้อนของปัจจัยทางด้านชีวะ จิตตะ และสังคม และเชื่อเถอะว่ามันสามารถกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งได้แน่นอน บทสรุปสำหรับหมอหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของหนัง Joker ก็คือการได้เห็นตัวละครที่มีความซับซ้อนมีรายละเอียดของความไม่สบายทางจิตที่น่าสนใจผ่านการแสดงอันยอดเยี่ยมและลุ่มลึกของ joaquin phoenix และมันทำให้หมอเกิดความรู้สึกทั้งสงสาร และหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับท่านคิดว่าการที่อาเธอร์กลายเป็น Joker ได้นั้นเกิดจากปัจจัยอะไรมากที่สุดระหว่างสุขภาพจิตครอบครัวหรือสังคม แล้วพบกันใหม่กับจิตบันเทิง FUN Da MENTAL ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ